สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะเอาความน่ารักของลูกๆมาฝาก อ่ะพี่ลูกตาลไปไหนมาหาแม่หน่อยเร็วมาลูกมา มาเร็วๆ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 เร็วๆเร็ว เรียกไม่มา พี่ลูกตาลมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้เร็วๆมาตรงนี้เร็วๆเดี๋ยวอ้วนเขาก็มา เอามาเร็วๆเอาพี่ลูกตาลมาเร็วๆเอามาเร็วๆหน่อยมาเร็วๆหน่อยเร็วๆเอาเร็วๆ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 มาเร็วๆลูกมาเร็วๆไม่มีใครมาหาเลย มีตังไปทำอะไรอ่ะ มีตังอยู่ไหน มีตังไปเข้าห้องน้ำ มานี่มานี่อ๋อมีตังอยู่ไปเข้าห้องน้ำเหรอลูกเออเออไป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 เข้าห้องน้ำก่อนไป ไปเข้าห้องน้ำก่อนไป อ่าลูกๆไม่มาเลยเรียกลูกๆลูกๆไม่มาเลยค่ะ เรียกลูกบ่มาเลย มาพี่ลูกตาลมา มารายงานตัวหน่อยเร็วๆเอามาลูกมามามาเร็วๆมารายงานตัวหน่อยมาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยเร็วๆลูก เอามาเร็วๆมาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนเร็วๆเอาเร็วๆลูก เอาเร็วๆไม่มีใครมา เรียกแล้วไม่มีใครมาเลยค่ะ ไม่มีใครมาเลยค่ะ มามาอ้วนมา มาเร็วๆมาเร็วๆเอาใครมาหาแม่เนี่ย เอาไม่มีใครมาเลยเหรอ เอามาสิลูกมาสิมาสิเออเออ อืมอืมจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไปไหนมานี่ไปไหนมาแม่ถามก่อนอ่ะเร็วๆแม่ถามก่อนไปไหนมาไปเข้าห้องน้ำพี่น้องเพิ่นเข้าห้องน้ำคือคนนี่ตัวอืม ไปเข้าห้องน้ำคือคนนี่เด้มีตังน่ะ เพิ่นไปเข้าห้องน้ำคือคนนี่ เพิ่นเวลาเพิ่นอันปวดฉี่ปวดเยี่ยวเพิ่นก็สิไปเข้าห้องน้ำเออแล้วสิไปอัน อันนี้ไว้พื้นทำธุระเพิ่นไว้พื้นห้องน้ำล่ะ ก็ไปเก็บเอา อ่า หมาอ้วนมีตังพี่มีตังสวัสดีค่ะ มีตังหมาอ้วนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยเร็วๆลูกเร็วๆสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยเร็วๆน่ะ หมาอ้วนชอบกินค่ะมีตังเนี่ย น้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอาเอาพี่ลูกตาลไม่มาลูกมาสิลูกมา มาพี่ลูกตาลนอนอยู่เทิงที่นอนบ่มา เรียกก็ไม่มาทำไมพี่ไม่มาล่ะลูก ทำไมมาหาแม่ล่ะลูก ฮะ โอ้เรียกไม่มา พี่ลูกตาลเรียกไม่มา นอนอยู่เทิงที่นอนมาสิลูกมาสิมามาเร็วๆหาแม่มาเร็วๆเดี๋ยวนี้เนี่ยหมาอ้วนมันมานะเนี่ยหมาอ้วนมันมานะเนี่ยเอออ้วนเนี่ย เนี่ยเด็กอ้วนๆเนี่ยตัวอ้วนเนี่ยมันมานะเนี่ยสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน โอ้โห หมาอะไรมันยักษ์อืม หมาอะไรมันยักษ์มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยฮะฮะมันคือหมายักษ์นะเนี่ย มันคือหมายักษ์นะเนี่ย หมาอ้วนอ้วนแห้งไปหนองมึงทุกคน หลังเป็ดเปียดดีกว่าเออ อ้วนใช่ได้เนี่ย อืมลูกสาว ลูกสาวล่า ลูกสาวล่า ลูกสาวล่าเอาพี่ลูกตาลมาค่อยมาไก่บ่ให้แม่ทายพี่ลูกตาลนี่บ่ เจ๊กเจ๊กเจ๊กอะเจ๊กเจ๊กเจ๊กจุ๊บ เออ จุ๊บ อืม อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมเนาะค่ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เอาความน่ารักลูกๆมาฝากค่ะ บ๊ายบาย